สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแคสเกมไมน์คราฟนะ ผมจะสอนสร้างกับดัก มาทำกับดักกันเลย มาทำกับดัก ก็วันนี้จะมาทำกับดักที่ไม่มีใครทำได้ เดี๋ยวผมขอตัดไปที่ตอนที่ผมทำกับดักแล้วก็กัน ผมก็มาจะทำกับดักที่เกี่ยวกับระเบิด จะทำกับดักที่เกี่ยวกับระเบิดนะ ระเบิด ก็ขอตัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเจอกันใหม่ ขอตัดอีกรอบหนึ่ง ก็รอแป๊บหนึ่งนะ ก็มาทำกับดักเลย ทำกับดัก ทำแบบนี้นะ ทำกับดัก ขุดตามแบบนี้เลย ทำตามแบบนี้ กับดักนี้เกี่ยวกับระเบิด ก็เอาสิ่งนี้ออกมา แล้วก็ให้ทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ไปก่อน ก็อันนี้ อันนั้นไม่เอานะ เอามาทำอันใหม่ดีกว่า หนึ่ง สอง ทำแบบนี้ เมื่อกี้ไม่นับ ทำแบบนี้ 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 แล้วก็ทำแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ก็เอาบล็อกอุดแบบนี้ เอาบล็อกอะไรก็ได้อุดมันแบบนี้ แล้วก็เอาพรมสีดำ พรมสีดำแบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้อุดแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ไป เอาอันนี้ แล้วก็หาลูกธนูมาหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็อุด ใส่ลูกธนูไป แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็อันนี้ปิด ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วย ทำแบบนี้ เอาอันนี้มาตรงนี้ ก็ประตูเหล็ก
หมูไปขนมปังมากิน
ก็ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอ รบกวนด้วยแล้วกัน
ทำจ้ะ
ผมขออภัยด้วยแล้วกัน อ๋อแล้วก็ แบบนี้เสร็จแล้ว ให้ทำแบบนี้ ทำตามผมเลยนะ ตัดไปตัด ทำมาเป็นแบบชีวิตรอด แล้วก็ เดินมา อุ้ย มีประตูอะไรที่ประตูอะไรอ่ะ กดไปกดดีกว่า ก็ ตายแบบนี้นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ มีเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ